นี่ครับวันนี้นะครับพามาชมนะครับงานของแอบดังนะครับเป็นเครื่องเสียงนะครับเป็นตู้บลูทูธนะครับฟังในบ้านนอกบ้านนะครับเป็นซับดอกสิบสองนิ้วแบมพาร์ทนะครับนี่นะครับ กับดอกกลางแหลมแปดนิ้วนะครับ แล้วก็แหลมนะครับ สวยๆนะครับเป็นชุด ตู้ซับนะครับ บลูทูธนะครับนี่ครับด้านหน้าแล้วก็ดูด้านหลังไอ้ช่างแม็กนะครับอาจารย์แม็กแอบดังนะครับกำลังโป้อยู่นะครับเพื่อที่จะ หุ้มหนังนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ กำลังเริ่ม เก็บงานเพื่อจะหุ้มหนังนะครับเป็นชุดบลูทูธนะครับดอกซับสิบสองนิ้ว แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะครับของ บี ซี เค นะครับดอกซับ บี ซี เค นะครับสิบสองนิ้วแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะครับ อ่าแล้วก็ power ขับก็เป็นของ Magma นะครับ นี่ครับ ดอกแหลมก็ หกนิ้วสี่ดอกแล้วก็แปดนิ้วสี่ดอกนะครับในชุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตอน ที่ว่า เสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ นี่ครับเป็นแบมพาร์ทนะครับเป็นตู้ฟัง ในบ้านและก็นอกบ้านนะครับ ของ By แอบดังนะครับ นี่ครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงรถยนต์หรือว่า ตู้บลูทูธนะครับ แบบดอกใหญ่ๆนะครับสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับแม่เหล็กใหญ่ๆก็สามารถสั่งทำได้นะครับออกแบบตกแต่งให้ได้นะครับออกแบบทำให้ได้นะครับ กับทีมงานแอบดังของเราครับ โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ เจ็ด สาม ห้า สาม ห้านะครับโทรคุยกับทีมช่างได้เลยนะครับกับแบรนด์แอบดังนะครับงานสวยๆนะครับเดี๋ยวมาดูว่างานตัวนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับกับตู้แบบพาร์ทนะครับบลูทูธนะครับฟังในบ้านและก็นอกบ้านได้แบบสบายๆนะครับ ดอกซับสิบสองนิ้วแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะครับของ บี ซี เค นะครับเนี่ยครับ ดูด้านหน้าด้านหลังนะครับกำลังเก็บโป๊นะครับเป็นใช้โป๊รถยนต์นะครับ เอ็ม ดี เอฟ ก็เป็น เอ ดี เอฟ เอ็ม ดี เอฟ เขียวนะครับ อ่านี่ครับผสมกับ เอ็ม ดี เอฟ ธรรมดานะครับเนี่ยครับกำลังตกแต่งนะครับให้ดูสวยงามนะครับ เนี่ยครับ กับงานเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงรถยนต์หรือเครื่องเสียงฟังในบ้านนอกบ้านเป็นตู้บลูทูธนะครับทางทีมงานแอบดังของเราก็สามารถทำได้ออกแบบให้ได้นะครับตามที่เจ้าของงานต้องการนะครับเดี๋ยวมารอชมตอน ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนและก็จะเสียงดีขนาดไหนนะครับคอยติดตามนะครับกับงานเครื่องเสียงแอบดังนะครับเนี่ยครับตู้บลูทูธนะครับฟังในบ้านนอกบ้านนะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับกับแบรนด์แอบดังครับศูนย์ แปด สาม แปด สี่ เจ็ด สาม ห้า สาม ห้านะครับสวยๆงามๆนะครับงานเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับคลิป